สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหวายแลบ 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็มาอัปเดตมะละกอนะครับ ที่ผมเคยบอกไปว่า ผมได้มาเป็นมะละกอญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่มะละกอญี่ปุ่นนะครับ ก็ผมก็ลองไป search ดูในว่ามะละกอญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเป็นการที่เขาหลอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมะละกอตัวเมียนะครับ แล้วก็ส่วนมะละกอตัวเนี้ยจะเป็นมะละกอ Red Lady นะครับ เนื่องจากที่ผมเอามา Red Lady ก็คือเป็นต้นกระเทยนะครับ จะเป็นรูปทรงกระบอก แต่ตัวนี้ก็คือเป็นรูปเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เนื้อข้างในก็จะมีความกวงนะครับ ก็เลยศึกษาดูพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ลองถามดูเขาว่าน่าจะเป็น Red Lady ไม่น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าที่เราปลูกไว้นะครับ ถามว่าควรที่จะตัดออกไหม ไม่ควรตัดออกนะครับสำหรับคนที่ชอบกินมะละกอที่มีความหวานสูงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแชร์บอกเคล็ดลับนะครับ ว่าก็คือถ้ามะละกอยกตัวอย่างว่ามะละกอจะมีมะละกอตัวผู้มะละกอตัวผู้จะเป็นดอกนะครับ จะเป็นดอกแล้วก็ความเหมาะสมของอุณหภูมินะครับ ที่มีความหนาวแล้วก็มีความชื้นของไนโตรเจน หรือพวกน้ำฝนนะครับ จะทำให้มะละกอนะครับ ออกเป็นก้านยาวๆ แล้วก็ลูกเรียวๆแหลมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นมะละกอตัวผู้นะครับสำหรับตรงนี้บางต้นก็ออกบางต้นไม่ออกนะครับ อย่างที่กล่าวไปว่าแล้วแต่ฤดูกาลและความเหมาะสมสภาพอากาศด้วยนะครับลำดับที่2นะครับจะเป็นมะละกอตัวเมียนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นมะละกอตัวเมียนะครับ จะมีความโป่งแล้วก็ความอ้วนความโป่ง แต่เนื้อข้างในก็คือเนื้อข้างในจะไม่หนาเท่ากับมะละกอที่เป็นทรงอีลองกาต้าหรือว่าเป็นทรงมะละกอกระเทยนะครับ จะไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความหวานถ้ามาวัดบิกองศาบิดก็คือว่า ถ้ามะละกอในสายพันธุ์เดียวกันอย่าง Red Lady นะครับ ที่มีความหวานอยู่ประมาณสัก 11 12 บิกนะครับ ตัวนี้จะ 13ถึง14 บิกนะครับ จะหวานขึ้นไปอีกนะครับ จะมีความหวานที่มากสำหรับคนที่ชอบกินมะละกอ แต่ว่าไม่ใช่การค้าการขายนะครับ แล้วก็ส่วนเอาไปตำส้มตำนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ไม่อร่อยนะครับ เนื่องจากมีความกรอบจนเกินไปทำให้น้ำปรุงเครื่องของเขา ไม่สามารถที่จะซึมซับเข้าไปได้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับที่จะไปเอาไปตำหรือเอาไปยำนะครับ ก็จะไม่อร่อย จะเหมาะสำหรับการกินดิบ หรือเอาไปแปรรูปเป็นมะละกอเชื่อมต่างๆเนี่ยจะได้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับมะละกอที่กล่าวข้างต้นไปอีก สุดท้ายนะครับก็จะเป็นมะละกอ อีลองกาต้าหรือว่าจะเป็นมะละกอรูปทรงกระบอกนะครับ อันนี้จะเป็นมะละกอต้นกระเทยนะครับสำหรับมะละกอต้นกระเทยนี้ จะเป็นมะละกอตลาดนะครับ เนื่องจากรูปทรงมีลักษณะที่สวย แล้วก็มีลักษณะเนื้อหนานะครับ เหมาะสำหรับการตลาดนะครับ แต่ถ้าเทียบความอร่อยนะครับ บอกไปเลยนะครับ อันนี้อร่อยกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่มะละกอญี่ปุ่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลองไปหาซื้อหาอะไรมาปลูกนะครับ ก็จะได้รู้ในคลิปนี้นะครับว่า มันไม่ใช่มะละกอญี่ปุ่นมะละกอญี่ปุ่นตอนนี้ก็เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นนะครับ ส่วนมากก็มีมาโกหกขายตามรถนะครับ ที่เขาปลูกเป็นไร่เป็นสวนนะครับ แล้วก็เนื่องจากที่มีความหวานและความอร่อยนะครับ เขาจึงเอามาหลอกว่าเป็นมะละกอญี่ปุ่นนะครับ เม็ดก็จะไม่มีนะครับ ส่วน รูปทรงนี้นะครับ รูปทรงของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงที่เริ่มที่จะขาดฟอสฟอรัสแล้วนะครับ แต่จะหนักไปทางโพแทสเซียมนะครับ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม แต่ว่ารูปทรงนี้ก็จะขาดพวกโพแทสเซียมนะครับ ก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ก็คือ อย่างยกตัวอย่างอย่าง ฟอสฟอรัสไอโพแทสเซียมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างโพแทสเซียมสำหรับโพแทสเซียมนะครับ บางคนก็จะว่าเป็นโพแทสเซียมที่ ไม่ใช้เป็นพวก ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเกล็ดพวกเนี้ยก็บางคนก็จะใช้ขี้แกบ หรือไม่ก็เป็นพวกแกบเผาอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้นะครับ ตัวนี้โพแทสเซียมตัวนี้จะไม่ได้สำหรับถ่านแกบเผาขี้แกบหรืออะไรพวกเนี้ยตัวนี้เป็นโพแทสเซียมเหมือนกันนะครับ แต่จะเร่งความหวานนะครับ แต่จะไม่ทำให้ เขาหายเหมือนกับตัวนี้นะครับ จะไม่ทำให้เขาหายเหมือนกับตัวนี้ ส่วน ตัวนี้นะครับจะแก้โดยอะไรนะครับสำหรับผมนะครับ ก็คือว่าจะใส่ขี้วัวนะครับ เป็นตัวแก้อย่างขี้วัวเนี่ยก็จะเป็นขี้วัวที่ หมักน้ำเอาพวกแก๊สไข่เน่าพวกอะไรออกให้ดีๆ แล้วก็มาละลายน้ำรดนะครับ อัตราส่วนก็คือ ใช้ ขี้วัวหมัก น้ำขี้วัวหมัก1ส่วน แล้วก็ใช้น้ำเปล่า 5 ส่วนนะครับ1ต่อ5ลองลดราดดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มะละกอของเรามีความงามความอะไรคืน ก็ ใช้อัตราส่วนนั้นไปเลย หากว่า มะละกอของเรามันก็คือไม่พอพลาดอาหารก็คือว่ามันน้อยเกินไปก็ค่อยเพิ่มไปทีละ1ทีละ2นะครับอย่าเพิ่งเพิ่มเยอะการรากเน่านะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันมีความร้อนนะครับ เพื่อนๆสามารถไปลองดูได้นะครับ เดี๋ยวจะลอง เด็ดลองผ่าให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้แทบจะไม่ต้องผ่ายากเลย เพราะว่ามันมีหนูที่มากวนแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอันที่มันเริ่มกลายพันธุ์บางครั้งนะครับ ที่เราว่ามันเป็นมะละกอต้นตัวเมียนะครับ บางต้นรางลูกนะครับ ผมก็จะเห็นที่มันมีเม็ดนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเพาะได้นะครับ โดยการที่เรา นำไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ส่วนมากที่ลองทำถาม หรือลองปลูกดูนะครับ สีอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ จะเป็นตัวเมีย ส่วนสีเข้มๆเนี่ยนะครับ มักจะเป็นต้นกระเทยนะครับ แล้วก็ลองไปแช่น้ำดูนะครับ ถ้าเกิดแช่น้ำโดยการมีความหนักของพวกเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ดีจะหนักแล้วก็จะจมน้ำ เมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง ก็จะลอยน้ำนะครับ ส่วนที่ลอยน้ำก็จะเป็นทั้งเม็ดฝ่อ แล้วก็เป็นทั้งมะละกอตัวเมียหรือมะละกอตัวผู้นะครับ ลองไปใช้เทคนิคนี้ดูได้นะครับ แล้วก็ก่อนปลูกนะครับ ลองเอานำไปแช่ตู้เย็นนะครับ เอากระดาษทิชชู่ห่อแช่ตู้เย็นไว้สัก 2-3 คืนแล้วมาค่อยเอานำมาปลูกนะครับ เป็นการแกล้งพืชนะครับ ให้เขารู้ว่าเขาใกล้ที่จะตายแล้วมีความหนาวแล้วเวลาเอาออกมาจากตู้เย็นเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบเอามาลงปลูก จะทำให้เขารีบขยายพันธุ์นะครับสำหรับผมไหวแล็บ13นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบการเกษตรเหมือนกับผมนะครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ